I love to note on my bedpost Said not to repeat yesterday's mistakes What I tend to do when it comes to you I see only the good selective memories The way you make me feel, yeah You got hold of me, I'm never mad Sawasdee krab. Today i to teach you how to smokey eye ที่สามารถปรับเปลี่ยนได้เป็น2ลุคเพียงแค่เปลี่ยนสีลิปจะเป็นยังไงนั้นไปชมกันเลยครับขั้นตอนแรกนะครับเริ่มจากการบำรุงผิวหน้ากันเลยนะครับโดยใช้ YouTube Baby Bright m o ์เ r อร์เนอทาให้ทั่วใบหน้าขั้นตอนต่อไปนะครับทา u t u b b b ี b r o s าซซไวททาให้ทั่วบริเวณใบหน้าและลำคอเลยนะครับหลังจากนั้นทาด้วยรองพื้นนะครับ <laughs> ขั้นตอนต่อไปทา y o Utip Lovely Secret k i m m อ Concealer บริเวณใต้ตาและบริเวณที่มีจุดบกพร่องเลยนะครับ <h ane> ขั้นตอนต่อไปใช้ y o Utip Mineral r o o t Powder ทายทั่วใบหน้าเลยนะครับ <h ane> ขั้นตอนต่อไปทาด้วยแป้ง y o Utip Lovely Secret Velvet Powdery เมื่อทาแป้งเสร็จอย่าลืมเซดดิ้งและไฮไลท์หน้ากันด้วยนะครับขั้นตอนต่อไปเขียนคิ้วนะครับแต่งตาโดยใช้ YouTube Lovely Secret Eyeshadow สร้างรูปตาให้กลมโตโดยทาบริเวณหัวตาและหางตาเพื่อเน้นเบ้าตานะครับ What say. ต่อจากนั้นเพื่อเพิ่มความคมชัดของตาเราจะใช้ยูทิ u เลิฟลี่สีเกรดไอไลเนอร์สี glitter b a l ลทาบริเวณหัวตาและหางตาเช่นเดิมนะครับ follow, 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 follow. ต่อไปเราจะใช้ยู u ิปเล l ฟล e ่ส e เกรดไอไลเนอร์สี inner black เขียนบริเวณขอบตาและเน้นตรงหัวตาและหางตาดัดขนตาและปัดขนตาด้วย y o Ute u b Lovely Secret Double Volume Mascara สีดำติดขนตาปอม ต่อไปกรีตาด้วย y o u u u b e Charming Aligner จากนั้นปัดแก้มด้วย y o u u u b e Magic b o r s s m Butcher สี o s s o m Peace เหลือขั้นตอนสุดท้ายคือการทาลิปเราไปดูกันสิว่าสองลุคที่นิกบอกไว้จะเป็นยังไง